ในที่สุดก็มาอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือเจ้า ROG Ally X ที่บอกว่าฟังทุกเสียงเรียกร้อง ฟังทุกเสียงข้อกล่าวหา ฟังทุกคำบ่นของ user แล้วก็เลยออกมาเป็นเวอร์ชั่น X ที่ตอบโจทย์โคตรทุกอย่างครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเจ้าตัว ROG Ally X นี่ได้ไปเห็นในงาน Computex มีการกล่าวขานกันมาแล้ว รอบนี้เครื่องจริงมาอยู่กับผมเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ฟังเสียงจากประชาชนของแท้ ROG แล้วว่าเปิดรับฟังเสียงจริงๆนะ เอ้ย SSD ติดเครื่องมันเล็กไป แรมมันน้อยไป การระบายความร้อนยังไม่ได้ แบตเตอรี่มันเล็ก โอ้ยนู่นนี่นั่น โอ้โห user เรียกร้องเหลือเกิน ROG ก็เลยออกเจ้าตัว Ally X ตัวนี้มาให้นะครับ ผมต้องบอกก่อนนะว่า CPU เนี่ยเขายังคงใช้งานของทาง AMD เป็นรุ่น Z1 Extreme เหมือนเดิม ไม่ได้มีการอัปเกรดในส่วนตัว CPU แต่สิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ นั่นก็คือในส่วนของตัว RAM ครับ เวอร์ชันแรกจะใช้ที่ 16 กิกนะครับ เวอร์ชันที่ 2 เนี่ยเขาจะใช้เป็น RAM 24 กิกแหมตรงตามที่ผมเคยพูดไปแล้วเนาะ 32 กิกเยอะไป 24 กิกเนี่ยกำลังดี 16 กิกน้อยไป ก็เลยใส่ 24 กิกมาให้ SSD นะครับรอบนี้ครับจะไม่ใช้ไซส์ขนาด 2230 แล้วเขาจะใช้เป็น 2280 ก็คือเป็น SSD ไซส์ยาวที่เราคิดใช้งานกันในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วความจุเนี่ยหลายๆคนก็แบบ 512 มันไม่พอลงเกมพี่ต้องซื้อถอดทิ้งแล้วซื้อ 1 เทมาใส่ เขาก็เลยใส่มาจากโรงงานนะครับที่มีความจุ1เทราไบต์มาให้เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปถอดแกะอัปเกรดกันแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวแบตเตอรี่รอบนี้นะครับ ซื้อ 1 ครั้งเนี่ยคุณเล่นเกมได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นเวอร์ชั่นที่1เนี่ยคุณอาจจะเล่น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  ชั่วโมงหนึ่ง50 นาทีแบตหมด รอบนี้ 2 ชั่วโมงเล่นได้นะครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับจาก 40 วัตต์อาวให้เป็น 80 วัตต์อาวแล้วผมบอกก่อนนะครับว่าน้ำหนักของตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับก็เพิ่มมา 70 กรัมนะครับจาก 608 กรัมในรุ่นก่อนหน้า ตัวนี้จะกลายเป็น 678 กรัม 70 กรัมกับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว อันนี้ผม happy มากๆนะครับแต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่อันนี้เนี่ยแอบดีใจมากๆที่ ROG เนี่ยรับฟังเสียงนะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อ เราลองมาดูด้านบนตรงนี้กันนะครับสำหรับด้านบนตรงนี้เนี่ยถ้าจะไล่จากฝั่งซ้ายมาขวามือนะครับตัวนี้มีปุ่ม R ปุ่ม L เหมือนเดิมนะครับมีปุ่ม power เปิดเครื่องเหมือนเดิมมีตัวพอร์ตแจ็ค 3.5 มิลเสียบหูฟังไมโครโฟนเหมือนเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมก็คือเจ้าตัวพอร์ตตัวนี้ครับช่องสำหรับการเสียบ micro SD card ถ้ารุ่นก่อนหน้าเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งนี้แต่รุ่นนี้สลับฝั่งย้ายมาฝั่งนี้นะครับเนื่องจากว่ามีคนเคยพูดเรื่องเกี่ยวกับความร้อนนะครับมันทำให้ตัว Memory Card เนี่ยเสียบ่อยเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับให้มาอยู่อีกหนึ่งฝั่งแทนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวปุ่มเปิดปิดเครื่องจะมาอยู่ตรงนี้ทั้งที่ก่อนหน้าเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัวพอร์ต XG Mobile รอบนี้พอร์ต XG Mobile โดนตัดทิ้งไปนะครับกลายมาเป็นนี่ มันคือตัวพอร์ต USB Type C ที่เป็น USB 4 มันดียังไงอะพี่ ผมก็จำได้ของเก่ามันก็มีพอร์ตตัวนี้ อย่างนี้ครับ USB 3 ไม่สามารถต่อ dongle ได้ที่มันเป็นแบบสายใช้การ์ดจอนะครับ แต่ตัว USB 4 เนี่ยมันสามารถต่อ dongle ที่มันเป็นการ์ดจอได้ เพราะว่าถ้าคุณลองมองดูตรงนี้ดีๆนะครับเขาจะเขียนไว้เลยครับ 40 กิกะบิตนะครับ ตรงเนี้ยมันจะส่งถ่ายข้อมูลได้เร็ว พอมันส่งถ่ายข้อมูลได้เร็ว มันก็ได้เปรียบที่ตรงนี้ครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปซื้อการ์ดจอตัวที่เป็น XG Mobile แล้ว เราสามารถซื้อในส่วนของตัวแท่นเสียบการ์ดจออย่างนี้ได้นะครับ สมมุติคุณไปลงทุนซื้อการ์ดจอ RTX 3060 มือ 2 มาราคาอยู่ประมาณสัก 6-7 พัน 6,000 ก็น่าจะซื้อได้แล้ว Power Supply สัก1,000แท่น dongle ตัวนี้นะครับ อยู่ประมาณ 4,000 3,000 นะครับ ลงทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11,000 12,000 คุณก็สามารถแปลงเจ้าตัว ROG Ally ตัวนี้ให้โคตรแรงได้ผ่านตัวสาย USB Type C ที่เป็น USB 4 หรือมันก็เหมือนกับตัวคุณสมบัติคล้ายๆกับตัวพอร์ต Thunderbolt นั่นเองนะครับ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้โคตรตอบโจทย์แล้วก็รับฟังเสียงจริงๆนะครับ เพราะถ้าสมมติมันเป็นตัวพอร์ต XG Mobile เนี่ย อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าราคาการ์ดเนี่ยมันแอบสูง แล้วมันก็คือเหมือนกับซื้อมาใช้งานได้แค่เครื่องเดียวจะบอกว่าไปใช้งานโน้ตบุ๊ก ASUS ก็ตามทีอ่ะมันสู้ซื้อแท่นในแบบนี้ที่เรา custom เองไม่ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่ารับฟังเสียงประชาชี แล้วก็อย่างต่อมาในเรื่องของตัวพอร์ตตัวนี้มีการอัปเกรดแล้วนะครับ รอบที่แล้วพอร์ตตัวนี้มันสามารถรองรับ PD Charge ได้ที่ 65 วัตต์ แต่รอบนี้อัปเกรดมาใหม่ครับ รองรับ 100 วัตต์ อันนี้ก็ทำให้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ไปได้เร็วมากยิ่งขึ้น แต่ถามว่ามันจะเร็วกว่าก่อนหน้าไหมก็ไม่ได้เร็วกว่าก่อนหน้าเท่าไหร่หรอก ต่อให้คุณเสียบชาร์จ100เครื่องเก่า 65 อาจจะชาร์จเต็มพอกัน เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้อย่าลืมมันใหญ่เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวจาก 40 วัตต์อาวกลายเป็น 80 วัตต์อาวนะครับ ก็ถือว่ามีการอัปเกรดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีดำเครื่องรุ่นก่อนจะเป็นตัวสีขาวนะครับ ตัวจอย controller ตรงนี้นะครับจอยสติ๊กอันนี้ก็มีการอัปเกรดเปลี่ยนมาใหม่นะครับ จากของเก่าจะอยู่ที่ 2 ล้านครั้งนะครับ รอบนี้ก็จะอยู่ที่ 5 ล้านครั้งก็เรียกว่าอึดถึกทนมากกว่าเดิมนะครับก็ใส่มาให้จัดเต็ม ในส่วนของตัวหน้าจอครับ จะเป็นหน้าจออัตรา refresh rate 120 Hz 7 นิ้ว สเปคตามเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับ ก็ตัวเครื่องดีไซน์เครื่องอะไรต่างๆ ผมยังคงมองว่าเหมือนเดิมอยู่ แล้วก็ในส่วนของตัวกล่องอันนี้ก็มีการเปลี่ยนนะครับจากกล่องสีขาวสีเทากลายมาเป็นตัวกล่องสีดำตัวอะแดปเตอร์ที่เขาแถมให้อันนี้ผมบอกก่อนนะข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือเครื่องรองรับ100 วัตต์เขาไม่แถมอะแดปเตอร์100 วัตต์มาให้นะจ๊ะ คุณจะต้องไปซื้อเพิ่มเอาเองนะจ๊ะเขาแถมมาให้เป็นแบบ 65 วัตต์เหมือนเดิมนะครับ และก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมจะต้องพูด ไม่ต้องเสียดาย ไม่ต้องเสียใจไปสำหรับคนที่ซื้อ ROG Ally เวอร์ชันแรกไปนะครับ ยังไงยังไงเขาก็ยังคงขายต่อ เขาไม่ใช่ว่าออกตัว Ally X มาแล้วตัวเก่าเลิกขาย ตัวเก่ายังขายอยู่นะครับ ตัวเก่าเนี่ยเปิดตัวมาน่าจะ 25,900 หรือ 26,900 ประมาณนี้ วันนี้เขาประกาศปรับลดราคาแล้วครับ เหลือ 29,990 บาท แถมถ้าคุณไปซื้อตามพวกแพลตฟอร์มบ้าๆใส่โค้ดนู่นนี่นั่นนะครับ ผมเห็นมีเพื่อนบางคน 16,000 17,000 ซื้อได้ อันนั้นถูกจริง แต่เจ้าตัว ROG Ally X ตัวนี้นะครับ เปิดราคาขอบอกก่อนไป test เลยนะครับ อยู่ที่ 29,990 บาท ซึ่งผมมองว่าเดี๋ยวพอขายจริงกดโค้ดนู้นนี้นั้น ก็อาจจะเหลืออยู่ประมาณ 27 26 28 อะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับก็ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงมีการอัปเกรดในหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าถ้าคุณลองมองดูว่าส่วนต่างเอาราคาตั้งแล้วกันนะครับ 19,000 กับ 29,000 เนี่ยต่างกัน 10,000 บาท 1 เลย คุณได้ในส่วนของตัว SSD จาก 512 เป็น 1 เท 512 เป็น 1 เท คุณอย่าลืมนะ คุณจะต้องซื้อ SSD ใหม่ SSD 1 เทที่เป็นขนาด 2230 เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ 3,000 บาท 19,900 บวก 3,000 ก็กลายเป็น 23,000นะครับ 23,000 แล้วนะ แรม 16 กิกเป็น 24 กิก เครื่องเก่าไม่สามารถอัปเกรดได้ ผมตีมูลค่าแรมสัก 2,000 บาท เท่ากับส่วนต่าง 5,000 บาทแล้วนะครับ ต่อมาในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ 40 วัตต์อาวเป็น 80 วัตต์อาวนะครับ แน่นอนเราสามารถซื้อ power bank ทดแทนได้นะครับ ซึ่ง power bank ที่มีความจุประมาณ 60 วัตต์อาวจะชาร์จได้ประมาณ 40 วัตต์อาว 60 วัตต์อาวแบบดีหน่อยไม่เอาไก่การาคาจะอยู่ประมาณ 1,500 ที่รองรับ PD Charge นะครับ ก็ส่วนต่างอีกประมาณกลายเป็น 6,500 ถึง 7,000 บาทแต่ตัวนี้ต้องเพิ่ม 10,000 อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณคุณแล้วกันว่าคุณจะเล่นตัว Ally ตัวเก่าหรือ Ally ตัวใหม่ เพราะว่า Ally ตัวใหม่ก็ได้ในส่วนของตัวพอร์ต USB 4 ด้วย ถ้าเงินถึงอ่ะยังไงยังไง ROG Ally X มันก็ตอบโจทย์ แต่ถ้าเงินไม่ถึงแล้วฟังก์ชันที่ผมพูดไปคุณไม่ได้ใช้ ROG Ally ตัวเก่าก็เล่นได้เหมือนกัน เพราะว่า frame rate ความแรงอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันนะครับ เพราะว่า CPU ตัวเดิมเพิ่มแรมมาเพิ่ม SSD เพิ่มแบตเตอรี่นะครับอ่ะอันเนี้ยพูดไปฟังเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาลองแกะฝาด้านหลังของเครื่องกันดูดีกว่า เพราะว่าด้านในเนี่ยมีการอัปเกรดชุด cooling ใหม่ด้วย มีการอัปเกรด SSD ใหม่ด้วย และผมแอบบอกเลยนะครับว่ามันเย็นกว่าตัวเก่า พอมันเย็นกว่าตัวเก่า CPU มัน boost ไปได้ไกลมากกว่าเดิม เป็นยังไงแกะดูกัน ก็วิธีการแกะเครื่องตัวนี้นะครับไม่ได้ยากครับ เหมือนรุ่นก่อนหน้าเลยก็แค่ไขน็อตนะครับ ตรงนี้ 1 มันมีทั้งหมด 6 ตัว หลายๆคนผมเชื่อได้ว่าถ้าสมมติเคยแบบติดตามของตัว ROG Ally หรือว่าดูตัวเวอร์ชั่นแรกไปเนี่ย ผมก็จะมีสอนวิธีการแกะแล้วนะครับ เคสตัวนี้มันมีของแต่งค่อนข้างเยอะ คุณไปแต่งแบบมันมีฝาเปลี่ยน คุณไปแต่งแบบฝาใส หรือไปเปลี่ยนลวดลายอะไรต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็การแกะอย่างเงี้ย การรับประกันของทาง ROG เขาไม่ได้ขาดนะ อันนี้ผมเคยลองสอบถามให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่ว่าอย่าแตกแค่นั้นแหละครับ แกะให้มันดีๆ แกะให้มันสวยงาม ด้านในอย่ามีรอยถลอกนะครับ แค่นั้นก็สามารถเคลมได้ปกตินะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราถอดน็อตออกให้หมดก่อน ถอดเสร็จก็ค่อยๆ สไลด์รูดนะครับผม ด้านข้างตรงนี้นี่เขาจะมีสไลด์รูดนะครับ ก็ค่อยๆรูดออกปึ๊บ โอเค เรียบร้อยเปิดฝาออกมาครับ ซึ่งตอนเปิดเนี่ย อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าต้องระมัดระวังสักเล็กน้อยเนื่องจากว่าด้านในมันจะมีสายแพรอยู่ 1 เส้นนะครับ อาจจะขาดได้อย่ารีบกระชากอันนี้มันจะเป็นในส่วนของตัวสวิตช์นะครับผมมันจะมีปุ่มด้านหลังตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้อง shutdown ตัว ROG Ally ก่อนผมยังไม่ได้ shutdown เลยนะครับ ขออนุญาต shutdown แล้วเดี๋ยวค่อยให้เพื่อนๆดูกัน โอเค เปิดออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเจอกับนี่เลย ว้าว หน้าตาเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างแรกก็คือในส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับ ที่ก้อนเบ้อเร่อมหึมามาก 80 วัตต์อาวลองคิดภาพนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ แบตเตอรี่เขาก็สูงสุด 99.99 วัตต์อาวนี่ใส่มา 80 วัตต์อาวเท่ากับว่าตัวเครื่องหนักแค่แบตเตอรี่อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวระบบระบายความร้อนรอบนี้heat pipe 1เส้นโยงไปเลยครับ แล้วก็ความร้อนเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของตัวตรงกลางตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัว micro SD card จะเห็นว่าเขาเนี่ยจะอยู่กันคนละฝั่งแล้ว จะไม่ได้อยู่ในฝั่งของด้านที่มีความร้อนนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้มันจะเป็นแค่heat pipe แล้วเขาจะย้ายฝั่งมาตรงนี้เพื่อให้โดนความร้อนน้อยมากที่สุดนั่นเองนะครับ ตัวพัดลมนะครับรอบนี้มีการอัปเกรดใหม่นะครับ จากตอนแรกเนี่ยมีอยู่ที่ 47 ใบพัดนะครับ รอบนี้เนี่ยก็อัปเกรดมาเป็น 77 ใบพัดเรียบร้อยนะครับทำให้มันถี่มากยิ่งขึ้น แต่ว่าไฮไลท์เด็ดสุดนี่ครับ M.2 ของเก่าอ่ะ 2230 แล้วก็วาง layout แบบมั่วไปหมด รอบนี้ 2280 นะครับ 2280 ก็ใส่มาเป็นแนวยาว แต่หนึ่งสิ่งที่อันเนี้ยผมจำของเก่าไม่ได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่ก็คือ รอบนี้มันจะมีสายแพร รอบก่อนหน้าไอ้ปุ่ม 2 ปุ่มเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิด มันจะอยู่ที่ตัวบอร์ด แต่รอบนี้มันจะเป็นแพรแยก เดาว่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะไปลองเช็คคลิปเก่าดู แต่ถ้าสมมุติมันเป็นอย่างเงี้ย ข้อดีก็คือถ้าเกิดมันเสียคุณแค่ถอดเปลี่ยนแผงวงจรนี้ ถ้าเสียถอดเปลี่ยนแผงวงจรนี้ แตกต่างกับตัวเก่าที่ถ้ามันเป็นปุ่มอยู่ตรงเนี้ยมันจะต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ดเลย อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเวอร์ชันเก่าเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับผมก็มีการเปลี่ยนมาใหม่ แล้วก็ตรงตัวจอย controller ก็จะเป็นแผงแยกเห็นไหมครับแผงแยกแผงแยกทั้งหมดเลย ข้อดีก็คือถ้าจอยตัวนี้เสียก็ดึงตัวนี้ออก ถ้าจอยตัวนี้เสียก็ดึงตัวนี้ออก เปลี่ยนเป็นโมดูลโมดูลนะครับผมก็ดูเป็นระบบดี ผมคิดว่าน่าจะปรับแหละ ผมจำได้ว่ามันไม่ใช่อย่างนี้นะ ก็ไส้ในถือว่าแจ่มว้าวใช้ได้เลยครับ ก็น่าจะเห็นไส้ด้านในกันไปแล้วนะครับ ซึ่งไส้ด้านในมีการอัปเกรดขนาดนี้เนี่ย การใช้งานจริงจะมีความแตกต่างอยู่หนึ่งสิ่งก็คือ ในเรื่องของตัวกำลังไฟครับ ตัว ROG Ally รุ่นก่อนหน้าเนี่ย ถ้าสมมติคุณอยากจะให้ CPU แรงเต็มประสิทธิภาพ มันจะรันได้แค่ 25 วัตต์ คุณจะต้องเสียบ power bank หรือเสียบ PD charge เพื่อให้ตัว CPU เนี่ยทำงานได้ที่ 30 วัตต์ใช่ไหมครับ แต่เจ้าตัว ROG Ally X ตัวนี้เนี่ยมันอัปเกรดชุด cooling ใหม่แล้ว แบตเตอรี่ใหญ่มากยิ่งขึ้น เขาก็เลยยินยอมให้ CPU เนี่ยสามารถสูบพลังงานที่ 30 วัตต์ได้นะครับ แบบไม่ต้องเสียบสายชาร์จ เอาเป็นว่าเราไปลอง test การเล่นเกม การใช้งานการตัดต่อกันดูว่า Ally X ตัวนี้ตอบโจทย์แค่ไหนไปชมกันครับ ก็สำหรับสเปคเครื่องนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไป CPU เนี่ยมันก็เป็นตัวเดิมเลยก็คือ Ryzen Z1 Extreme เอาจริงๆ ผมแอบหวังมากเลยว่ามันจะเอา HX ลงมาแต่ก็ยังคงเป็น CPU ตัวเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้codename ก็เป็นตัว Phoenix นะครับ Max TDP 28 วัตต์เนาะแล้วก็ตัว CPU เนี่ยจะเป็น CPU แบบ 8 core 16 thread ด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัว Mainboard เนี่ยก็จะเป็นตัว PCIe 4.0 อย่างที่เราแกะเครื่องให้ดูกันไปอ่ะมันจะเป็น M.2 ที่มันเป็นแบบยาวๆแล้วนะครับรอบนี้แล้วก็ในส่วนตัว RAM 24 กิกนะครับเป็น RAM แบบฝังบอร์ด ในส่วนตัวการ์ดจอเป็นการ์ดจอ on CPU ส่วนความแรงของ CPU ตัวนี้นะครับ Single Thread เนี่ยจะอยู่ที่ 663.5 แต้ม แล้วก็ Multi Thread เนี่ยจะอยู่ที่ 6,702 แต้มด้วยกัน อันนี้ก็ถือว่าแรงมาก ๆ แล้วสำหรับเครื่องเล่นเกม handheld ตัวเล็ก ๆ นะครับ ก็สเปคการ์ดจออันนี้ผมพามาดูแบบชัด ๆ แล้วกันมันจะเป็น RAM 8 กิกไม่ได้เป็น RAM ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็น RAM 8 กิกที่สามารถแบ่งแชร์ออกมาให้ในส่วนของตัวการ์ดจอได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว shader เนี่ยจะอยู่ที่ 768 ด้วยกันนะครับ ส่วนของตัว SSD ครับ Read เนี่ยจะอยู่ที่ 4,972 Write จะอยู่ที่ 3,536 นะครับ Random 4K เนี่ยจะอยู่ที่ 54 แล้วก็ 127 ตามลำดับ อันนี้คือความจุ1 TB เลยนะครับ ในส่วนของตัว Cinebench 2024 นะครับ ตัวนี้ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ 813 แต้ม Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ 98 แต้มด้วยกันนะครับ และในส่วนของตัว Cinebench R23 บ้างนะครับ ตัวนี้ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ 15,033 แต้ม แล้วก็ Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ 1,737 แต้มตามลำดับนะครับผม และในส่วนของตัว PC Mark 10 นะครับจะอยู่ที่ 7,012 แต้มนะครับ อันนี้แอบตกใจอยู่เหมือนกัน ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ถึง 7,000 ซะแล้วนะครับ และต่อมาครับกับตัว V-Ray บ้างดีกว่า เครื่องจิ๋วๆเผื่อเอาไว้ทำงานนะครับ ได้คะแนนที่ 1105 แต้มด้วยกันนะครับ ต่อมาครับในส่วนของตัว 3D Mark ครับ ตัว Fire Strike เนี่ยจะได้คะแนนที่ 7,954 แต้ม และตัว Port Royal เนี่ยจะอยู่ที่ 1,762 แต้ม และตัว Speedway นะครับจะอยู่ที่ 520 แต้ม ส่วน Street Nomad เนี่ยจะอยู่ที่ 524 แต้ม และสุดท้าย Time Spy นะครับจะอยู่ที่ 3,541 แต้มด้วยกันครับ อันนี้ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ และต่อมาเรามาดูในส่วนของตัว Geekbench กันนะครับ ตัวนี้ Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ 2,118 แต้ม แล้วก็ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ 1687 แต้มตามลำดับ เดี๋ยวเราลองไปทำการตัดต่อกันดูดีกว่า เอาจริงๆนี่ผมแอบเปิดโปรแกรมไว้อยู่นะครับ ไปลองดูกัน ก็สำหรับการตัดต่อเนี่ย อันนี้ผมก็จะเป็นฟุตตัวเดิมเลยนะครับ ที่มีความยาวอยู่ประมาณ 12 นาทีด้วยกันนะครับ เครื่องตัวนี้ก็จริงๆ มันตัดได้อยู่แล้วแหละ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นผม test ตั้งแต่เจ้าตัว Ally รุ่นแรกไปนะครับ Ally รุ่นแรกก็ตัดต่อได้ แต่ว่านั้นผมต่อเข้าไปจอคอมใช่ไหมวันนี้อยากจะลองดูว่าถ้าสมมติจอเล็กๆเนี่ยตัดต่อมันจะดูเป็นยังไงนะครับ ก็ตัดได้สบายมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดู render กันดีกว่า รอบนี้เป็นคลิป 4K รอบก่อนหน้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็น Full HD มั้งเดี๋ยวเราลองดูกันว่าตัดคลิป 4K ความชัดเท่าที่เพื่อนๆดูเนี่ยเพราะใช้กล้องตัวเดียวกันในการถ่ายทำเนี่ย render ไหวหรือเปล่ากับเครื่องแค่นี้ ก็สำหรับการ render เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีด้วยกันนะครับ ก็จะมีบวกลบเล็ก ๆ น้อยๆ ตีเป็นว่าไม่เกิน 2 ชั่วโมงอ่ะคุณก็สามารถตัดคลิป 4K Render ออกมาได้เสร็จสรรพครับ ก็สำหรับเกม Forza Horizon 5 นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับ setting ให้เท่ากับตัว ROG Ally รุ่นเก่าก่อนหน้านี้นะครับ ที่มันเป็นแบบ 1920 คูณ 1080 นี่แหละ แล้วก็ FSR 2.2 ผมปรับเป็น Performance แต่รอบที่แล้วเนี่ย ผมเล่นเองนะครับ ไม่ได้ใช้ตัวโปรแกรม Benchmark แต่ว่าวันนี้จะใช้โปรแกรม Benchmark แล้วก็เดี๋ยวลองวัดเฟรมกันนะครับ ตัว preset อันนี้ setting เป็น High เหมือนเดิมนะครับ ลองดูกัน ของเก่าเนี่ย frame rate มันอยู่ประมาณ 70 บวกลบนิดหน่อย เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าตัวนี้จะได้เท่าไหร่ ก็สำหรับเกม Forza Horizon 5 นะครับ อันนี้เนี่ยได้ frame rate ประมาณ 64 65 frame rate เดี๋ยวรอประมาณกลางสนาม ผมคิดว่าน่าจะ frame rate ไม่ได้แตกต่างกับเจ้าตัว ROG Ally ตัวแรกหรอกเพียงแค่ว่า RAM เนี่ยมันมีพื้นที่เหลือใช้มากกว่าตัวเก่านะครับ อาจจะเปิดโปรแกรมอะไรต่างๆที่เยอะมากขึ้น ในส่วนของตัว APU วัตต์อันนี้ก็ run เต็มมา 30 วัตต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอุณหภูมิเครื่องนี้นี่เขาบอกว่าเพิ่มพัดลมมานะครับใบพัดมันถี่ขึ้นก็เย็นขึ้นจริงๆนะครับ 65 องศาตามนี้เลยนี่ frame rate 70 68 67 ก็พอๆเดิมครับ เพียงแค่ว่าเหมือนกับ frame time หรือว่าตัว frame rate เนี่ยมันวิ่งได้นิ่งมากกว่านั่นเอง เดี๋ยวเราไปลองดูสรุป frame rate กันครับว่าเจ้าตัว Forza Horizon 5 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง สรุปเฟรมออกมานะครับจะอยู่ที่ประมาณ 68 เฟรม ความแรงเท่าๆกันครับผมอันนี้ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมาย ก็เดี๋ยวเรามาลองกับเกม Call of Duty Modern Warfare ภาค 3 อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้เราจะปรับกราฟิกเนี่ยเป็นแบบ Balance นะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของตัว FSR 3.0 นะครับ ตัวนี้เราจะ preset เป็นแบบ Balance เอาไว้นะครับ แล้วก็ Frame Gen เนี่ยเปิดไปด้วยเพราะว่า FSR 3 มันมี Frame Gen แล้วนะครับ ในส่วนของตัว Display นะครับ อันนี้ก็เป็น Full Screen Full HD ตัว refresh rate อันนี้ก็ตามหน้าจอของตัว Ally เครื่องนี้ 120 Hz เรามาลองดูกันดีกว่าครับว่าถ้าสมมุติมาเล่นเกมแบบโคตรกินสเปคเนี่ยมันจะไหวไหมปะเปิดมาครับ 118 เฟรม 120 เฟรม แม่ มันช่างโหดจริง ๆ เลยเฮ้ยนะครับ frame rate ก็เรียกว่าเล่นได้สบายๆเอาจริง ๆ นะครับ ตอนที่ผมรีวิวเจ้าตัว ROG Ally ในยุคปีที่แล้วอะครับ กับตัว ROG Ally ในปีนี้เนี่ย ความแรงอ่ะ ปีนี้มันจะดูเหมือนแรงกว่าที่ผม test เจ้าตัว Ally 1 แต่เอาจริงๆอ่ะความแรงไม่ค่อยได้แตกต่างกันหรอกครับ ถ้าสมมติเกมไหนที่มันกินแรมไม่ได้เกินไปนะ แต่ว่าเกมนี้มันแอบกินแรมเยอะแหละ อันเนี้ยแรมมันก็ได้ประโยชน์ เพราะว่าเกมนี้โดยเฉลี่ยมันจะกินประมาณเกือบๆ20 กิกนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือมันได้ในส่วนของตัว FSR 3 แล้วได้ในส่วนของตัว Frame Gen ตอนที่ผม test เมื่อปีก่อนนะครับ เครื่องนั้นอ่ะ FSR 3 มันอาจจะยังไม่มาอาจจะยังไม่ compat สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งความแรงเครื่องนี้กับเครื่องก่อนหน้าไม่ได้ต่างกันแบบถึงขั้นมีนัยยะสำคัญ แต่ว่าใช้งานจริงอ่ะมันจะลื่นกว่าเพราะว่าแรมมันเยอะกว่านั่นเองครับ ก็ frame rate สรุปออกมานะครับผมจะได้อยู่ที่ 111 เฟรมด้วยกันสำหรับ Call of Duty Modern Warfare 3 เดี๋ยวเราไปลองหาเกมที่แบบว่าผมลองเล่นเองจริง ๆ ดูแล้วกันว่าไอตัวจอยสติ๊กอะไรต่างๆเนี่ย feeling มันเป็นยังไงไปชมกันป่ะ มาลองดูกับเกม Hogwarts Legacy กันนะครับ อันนี้เราปรับ Windows Full Screen AMD FSR 2 นะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของตัว FSR เนี่ยให้เป็นแบบ Ultra Performance นะครับ ในส่วนของตัวกราฟิกเนี่ยเราจะลองแบบ Low ดูก่อน อย่างแรกเลยสิ่งที่เครื่องนี้ได้เปรียบก็คือ RAM ที่เป็น 24 กิกตอนนี้ใช้ไป 13 กว่า แล้วก็อย่าลืมนะ มันจะต้องแชร์ RAM ให้กับในส่วนของตัวการ์ดจออีกนะครับ ก็ใช้งานได้ชิวๆครับ รอบนี้ ว้าว 60 กว่าเฟรม แล้วก็ในส่วนของตัวอุณหภูมินะครับ ถ้าสมมติดูฝั่งนี้อุณหภูมิเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 65 องศาเท่านั้น อันนี้เครื่องก็คือเย็นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ APU วัตต์อันนี้อยู่ที่ 30 วัตต์นะครับ นี่ ก็ผมลองเล่นในรูปแบบที่เสียบสายชาร์จ ซึ่งเอาจริงๆ เครื่องพวกนี้เวลาที่คุณเล่นนะก็คงไม่ได้เสียบสายชาร์จตลอด หรืออาจจะเสียบ power bank อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองยืนอยู่นิ่งๆ แล้วเดี๋ยวลองถอดสายชาร์จให้ดูนะครับว่า frame rate จะมีการแตกต่างกันขนาดไหนใน gen ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ 79-80 เฟรมโดยประมาณนะครับ 79-81 ผมจะลองถอดดูครับ ปั๊บ on battery นะครับผม ตอนนี้เนี่ยกำลังไฟ APU วัตต์จะ drop ลงมาเหลือ 25 วัตต์แล้วนะครับ frame rate ตกลงมาเหลือ 73-75 วัตต์ครับ ก็โอเคนะ ถามว่าถ้าสมมุติเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราสามารถปรับให้มันเป็นแบบ 30 วัตต์ได้ไหม อันนี้บอกเลยนะครับว่าถ้าสมมุติเราไม่ได้เสียบชาร์จเนี่ย จะไม่สามารถปรับได้ มันจะได้แค่ 25 วัตต์เท่านั้นนะครับ แต่ถามว่า 25 วัตต์ก็เล่นได้นะ เนี่ยก็เรียกไงอ่ะ มันก็คือควรจะต้องเล่นได้ เพราะมันเครื่องเล่นเกม handheld อ่ะ จะให้มาเสียบสายชาร์จตลอดมันก็คงไม่ใช่อะนะครับ นี่ชิลครับชิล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 แต่ถ้าคุณบอกว่าโอ้โหพี่ก็พี่ปรับ setting เนี้ยมันก็ไม่สวยดิ อ่ะเดี๋ยวเราลองเพิ่ม setting นิดนึง เพราะว่ารอบนี้คือ Hogwarts Legacy เหมือนเดิมก็จริง แต่ว่าเกมมัน Optimize มาดีขึ้น Driver มันมีการอัปเดตอะไรต่างๆออกมาดีขึ้นนะครับ การเล่นเนี่ยผมเชื่อได้ว่าดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เราลอง medium ดูนะครับผม Apply นะครับผม Accept ปั๊บปั๊บลุยครับ โอ้โห ภาพสวยกว่าทันตาเห็นครับ ได้ frame rate อยู่ในช่วงประมาณ 40 กว่าถึง 50 เฟรม ก็โอเคเลยนะครับผม ส่วนอุณหภูมิความร้อนก็อยู่ที่ 72 องศา อ้าว APU วัตต์ได้ 30 วัตต์แล้วครับ อ้าวอ้าวมา 30 วัตต์ เรียกว่าพลังแฝงนี่มาเต็มเหมือนเสียบสายชาร์จเลยนะ ตอนแรกมันได้ตกไป 25 แล้วก็ตอนนี้มา 30 แล้วนะครับ เอ้ยเครื่องนี้ถือว่าทำออกมาได้ดี สามารถรีดประสิทธิภาพได้ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือโหมดเหมือนเดิมนะ Operating ตัวนี้ 25 วัตต์นะครับ เป็นเทอร์โบ แต่ว่าตรงนี้เราจะเห็นว่า APU วัตต์มันได้ถึง 30 ก็แจ่มเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเสียบสายกลับเข้าไปดูอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันตอนนี้ 60 เฟรม 61 เสียบกลับครับป้าบ ก็เฟรมขึ้นนะครับ เป็น 70 เฟรม เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 10 เฟรม ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ประมาณราวๆ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แรงขึ้น เออไม่แล้วมันก็เริ่มตกละ แรงกว่าประมาณเกือบเกือบ10%นะครับ ถ้าสมมุติคุณอยากได้เฟรมเพิ่มคุณก็เสียบ power bank เล่นเอานะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการเนี่ย ผมมองว่าแค่นี้ก็เหลือแหล่แล้ว แถมแบตเตอรี่รอบนี้ก็ 80 วัตต์อาวเหลือกินเหลือใช้เลยทีเดียวเชียวนะครับ แจ่มเลยตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปลองเกมใหม่อีกสักเกมนึงดีกว่ากับเกม Helldive 2 เกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เหมาะกับการเล่นกับเครื่องเล่นเกม Handheld ไปดูกันครับปะ สำหรับเกม Helldive 2 นะครับ เราจะลองปรับ Setting เป็นแบบ Full Screen Full HD นะครับ แล้วก็ Render Scale เนี่ย อันนี้ผมจะตั้งเป็นแบบ Performance เอาไว้นะครับ ในส่วนของตัวกราฟิกเนี่ย เกมนี้มันจะมีเหมือนกับsetting preset ให้มันเป็นเหมือนกับของเครื่องเล่นเกม Handheld เลยนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งเป็นในส่วนของตัว setting แบบ Stream Deck ไปนะครับ เพราะว่าเกมมันเหมือนกับ รู้อยู่แล้วว่ามันจะแรงเท่าไหร่ในเครื่องยุคนี้ ก็รู้จริง 60 เฟรมพอดีเป๊ะ <laughs> เล่นเกมขอ 60 เฟรมอันนี้ก็ถือว่าแจ่มแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปโดดยานลงกันดีกว่า เล่นลื่นมากเลยอะคือ feeling ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันแน่นกว่าตัวเก่าพอสมควรเหมือนกันนะไอตัวจอยสติ๊กตัวนี้ครับ คือถ้ามันเป็นเกมไหนที่แม่งแบบรองรับอะ เล่นแบบมันมากมันกว่าใช้คอมเล่นอีกนะครับ เพราะว่าปุ่มมันทำออกมาสำเร็จแล้วและเกมสมัยใหม่ยุคนี้เนี่ยเริ่มจะมีแบบเขาเรียกรองรับเกือบหมดแล้วนะครับ สายนี้ docking ผมถอดออกไปก่อนแล้วกัน สังเกตหนึ่งอย่างนะครับ ตัว APU วัตต์เนี่ยบางช่วงบางจังหวะมันจะมีโหลดได้เกิน 30 วัตต์ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูมีแบบไป 40 วัตต์ไปเกือบ 50 วัตต์ด้วย แล้วก็อันนี้บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เครื่องรุ่นก่อนหน้าเนี่ยผมเล่นเนี่ยผมไม่เคยเจอว่ามันมีสั่นเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าตัวเก่ามันมีสั่นหรือว่าผมไม่เจอนะ แต่ตัวเนี้ยมันมีระบบสั่นด้วยนะครับผมก็ทำให้ feeling ในการเล่นเนี่ยเจ๋งกว่าเดิมเนี่ยตอนนี้กดยิงปัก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 มันสั่นเลยนะครับ ไม่รู้จะได้ยินเสียงไหมมันสั่นเอาเป็นว่ามันสั่นแล้วกันนะครับ ผมไม่โกหก อุ้ยเล่นแล้วรู้สึกได้ feeling มากกว่าเดิมครับ กดยิงแล้วแบบปั๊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 บแหมมันเว้ยเฮ้ยลุย ถือว่าโอเค 70 กว่าเฟรมนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสายชาร์จเล่นเหมือนเดิมอีกหนึ่งรอบ จะได้รู้ว่าถ้าผมเอาไปเล่นบนรถทัวร์เงี้ย มันจะแรงหรือเปล่า 66-67 เฟรมครับ ใช้ไล่ใช้ไล่ใช้ไล่ แรมก็ประมาณ 14 กิกนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะ เนี่ยแบตเตอรี่ก็จะมีบอกตอนนี้เหลือ 99% แล้วก็โหลดไปประมาณ 36 วัตต์นะครับผม โดยรวมผมรู้สึกว่าเขามาแบบ ปะแป้งเสริมเติมนิดๆหน่อยๆทำให้มันแบบใช้ได้ดีมากกว่าตัวรุ่นก่อนหน้า แต่ถามว่ารุ่นก่อนหน้าถ้าคนใช้อยู่เนี่ยจำเป็นต้องอัพไหมก็ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เครื่องรุ่นเก่าก็เล่นได้ เครื่องรุ่นนี้มันก็เล่นได้เหมือนกัน frame rate มันไม่ได้แอบแตกต่างอะไรกันมากมาย มันจะมีแบบกิมมิคต่างกันนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวเกม Helldrive 2 ครับ ก็อันนี้ผมลองเอามาต่อทีวีให้ดูกันนะ จะได้รู้ว่าเจ้าตัว ROG Ally X ตัวนี้แค่ต่อสาย USB เส้นเดียวเนี่ย มันขึ้นจอทีวี 86 นิ้วได้แบบสบายๆนะ แล้วก็ตอนนี้ผมจะลองเล่นเกม Forza Horizon 5 นะครับ รอบนี้เราจะไม่ปรับแบบ setting โอ้โห resolution ต่ำๆ เรามาแบบนี้เลยครับ 2560 คูณ 440 เรียกว่า 2K นะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของตัว DLSS ครับ เป็น Balance Frame Gen Low Latency On บวก Boost นะครับ นี่เปิดเอาให้ครบไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกนะครับ เราจะลองปรับเป็นสักระดับ Ultra แล้วกัน ลองเล่นแบบ Ultra เกือบสุดนะครับ ลองดูว่าไอ้เครื่องจิ๋วเนี่ยมันเล่นได้เปล่า ต่อทีวีขนาดนี้ดูกันนี่ครับ เป็นยังไงโธ่เครื่องกระจิ๋วหลิว 89 เฟรม หลายคนอาจจะสงสัยนะเฮ้ยทำไมตอนที่พี่ test ในเครื่องเล็กๆเนี่ย มันไม่เห็นแรงอย่างนี้เลย พี่ยังปรับแค่ Full HD แล้วก็ยังไปปรับลดนู่นลดนี่ สังเกตตอนผม setting ไหมครับ ผมไม่ได้ใช้ตัว FSR 2.2 ครับ ผมใช้ตัว NVIDIA DLSS แต่เครื่องนี้ CPU มัน AMD ไม่ใช่หรอ มันมีความลับอยู่หนึ่งอย่างครับ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมพูดไปในตอนต้นคลิปว่า เพราะตัวนี้มันก็เลยทำให้มีความแตกต่างกับเจ้าตัว ROG Ally ตัวแรกนะครับ ตอนนี้ผมใช้สาย USB Type C ครับ ที่ต่อเข้าในส่วนของตัวแท่น dongle ตัวนี้นะครับ ซึ่งแท่นตัวนี้มันมีการ์ดจอที่เป็น RTX 4060 Ti พอใส่ตัว RTX 4060 Ti เข้าไปปั๊บ ผมก็เอาในส่วนตัวสาย HDMI เนี่ยแทนที่จะต่อออกเจ้าตัว Ally X ตัวนี้นะครับ เข้าไปยังในส่วนตัวการ์ดจอแทนแล้วไปออกทีวี มันก็เลยทำให้ เป็นไง 80กว่าเฟรม แล้วเล่นโคตรลื่นดูการ์ดจอนะครับ 95-98% CPU run อยู่ 3-4%เท่านั้น อันนี้คือโคตรต่ำแล้วก็แรมเครื่องเนี่ยอยู่ประมาณ 13 กิกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซตที่แบบถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาตัว ROG Ally X ตัวนี้เอาไปใช้งานที่บ้านนะครับ แล้วไม่ต้องซื้อตัว XG Mobile เหมือนตัวเวอร์ชันแรกอันนี้ถือว่าลงทุนคุ้มค่านะ ถ้าสมมุติคุณอยากจะทำเซตนี้ตัวแท่น dongle อ่ะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ใต้ description ให้ละกันนะครับ มันน่าจะอยู่ราคาประมาณ 4,000 บาท power supply อีก 1 ตัวประมาณ1,000ก็ได้ไม่ต้องเป็นตัวเทพมาก แล้วก็การ์ดจอไปหามือ 2 เอานะครับ สัก 3060 ก็น่าจะเหลือแหล่แล้ว 3060 มือ 2 น่าจะอยู่ประมาณ 4-5,000 ลงทุนเซตนี้ประมาณหมื่นเดียว หรืออาจจะไม่ถึงหมื่นนะครับ วางทิ้งไว้หลังทีวี มีสายเอามา 1 เส้นขับบ้านปุ๊บ เสียบปั๊บ เล่นเกมทีวีจอใหญ่ๆ โอ้โห อะไรมากจะ happy ขนาดนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว ROG Ally X ตัวนี้ผมบอกตรงนะว่าแม่งโคตรเจ๋ง คือปิดจุดบอดจากตัวเก่า ไม่ว่าจะเป็นตัวพอร์ต ไม่ว่าจะเป็นชุดระบายความร้อน ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ ไม่ว่าจะเป็นความทนทาน คืออัปเกรดใส่มาให้เลย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือแรม 24 กิกเนี่ยแหละ มันคือ the best ในปี 2024 มากๆครับ 16 กิกน้อยไป 36 กิกก็เยอะเกินไปนะครับ แถมที่สำคัญ 24 กิกรอบนี้มันไม่ได้เพิ่มมาแค่ความจุนะเขาเพิ่มในส่วนของตัว bus มาด้วย เราจะเห็นว่า bus ความเร็วเนี่ยมันกลายเป็น 7,500 แล้วนะครับทำให้ frame time เนี่ยมันนิ่งมากกว่าเดิมใช้งานได้ดีมากกว่าเดิม แล้วก็ความอึดของแบตเตอรี่มีทดสอบให้เห็นแล้วว่า 40 วัตต์อาวเป็น 80 วัตต์อาวเนี่ยมันเจ๋งขึ้นอย่างไรนะครับ รอบหน้าผมมี 1 คลิปครับ พอดีออฟฟิศผมมี ROG Ally ผมมี ROG Ally X แล้วผมก็ยังมีเครื่องเล่นเกม Handheld แบรนด์ตัว L แบรนด์ตัว M นะครับ ผมจะมีทำคลิป Battle กันทุกยี่ห้อทุกรุ่น ถ้าใครอยากดูคอมเมนต์มาด้านล่าง แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูกันนะครับ เพราะผมเชื่อได้ว่าหลายคนอยากจะแบบตัวไหนดีตัวไหนยังไงดี รอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ